เรียกว่าบ้านกงธนูกันทุกนายขุนแผนล่องเรือแจวมาแล้วหลายเวลาจะกล่าวถึงแก้วกิริยาไปตามมาเรื่องนิยายว่าครัวนะคลำมาละมาพึงคิดนะถึงกันอยู่แต่ผัวไม่เคยออกนอกรั้ว ว่านอกรั้วก็มาตั้งหลายเวลาวันพระ15 ค่ำเคยฟังธรรมมาอยู่เป็นนิดเพื่อสงบมาชีวิตก็ไม่ให้วุ่นวายว่าตั้งใจไปฟังธรรมก็อาบน้ำทาแป้งถูตัวตกแต่งว่านุ่งผ้าตาเมืองใต้สบายบาด้วยผ้าผวย ว่าผ้าผวยไม่ชุ่มฉวยอับเฉาเป็นไม้ผัวกลัวเขาเมาว่าจะแต่งกันไปทำไมสิ้นญาติขาดมิตรว่านั่งคิดนะถึงตัวเรื่องนินทาคิดข้ากลัว นี่ข้ากลัวว่าพ่อแม่ก็อยู่ไกลว่าว่าแล้วก็ได้รุกไปหยิบจมูก ใส่มากว่าธูปเทียนจำนวนมากพร้อมไปด้วยดอกไม้เสร็จนะแล้วก็ได้เลื่อน ลงเรือนรีราไปยังวัดได้สัตว์นะท่าได้ความเต็ม หรือไทย ทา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 
ว่าไปยังวัดด้วยศรัทธาด้วยความเต็มก็ฤทัยตอนนี้ก็ต้องเท้ากลับมากล่าวถึงขุนแผนเรือเดินมาถึงแดนพากันลงเรือได้ผู้คุมก็เห็นควรที่จะเอาตรวนใส่ขาโซ่ขึงตรึงขาพวกเขาก็กล่าวไขจึงกราบกรานประทานโทษจงขอโปรดเมตตาต้องให้ท่านพันธนาตามคำสั่งของนายขุนแผนก็เหยียดขาสวมเหล็กกล้ากลุงกลิงวันละทองเป็นหญิงสวมโซ่ไม่ใหญ่ขุนแผนแสนสถานคิดสงสารวันทองจึงเอาผ้ามารองตรงที่ถูกกำไร ผัวเมียถูกมัดกำมันสัตว์มาลากโซ่คิดแล้วน่าพุทโธ ขุนพลของเมืองไทยเวทนาน่าสงสารมันถึงขั้นเวลาต้องใช้กันแล้วน่าจะไปทำจะไหนมันหนีกันก็ไม่ได้จะทำยังไงกันเล่ามันเป็นเวรของเราจะไปทำอย่างไร จะตายหรือว่าจะอยู่จะเป็นหมูหรือเป็นชาจะถูกขังหรือถูกฆ่าก็แล้วแต่กรรมของใคร
จะถูกขังหรือถูกฆ่ามาแล้วแต่กรรมมาคล้องใคร ของใครถึงมีฤทธิ์นะอิทธิพลนะยังไม่พ้นนะความผิดถึงคราวติดก็ให้มันติดถึงคราวตายก็ให้มันตายแต่ว่าลูกในครันนะครบมาวันนะก็ต้องคลอดมาหมดนะโทษท่านคงถอดโซ่ตรวนออกให้คุณนะแผนคิดนะดีมา คิดนะดีไม่คิดจะหนีความผิดจะต่อสู้โกติดก็ให้มันหมดสงสัยก็จะเอาโซ่ใส่ขาหรือจะเอาขาใส่คอจะตัดหัวไปตั้งต่อหรือก็ยอมตายสองคนกับวันทองโทไอ้ทองก็แก่ถึงกำหนดนะวันแน่จะไปคลอดตรงไหนถ้าหากว่านางติดนะคุกแล้วคลอดลูกในคุกนั้นอยู่กำแพงสี่ด้านใครจะไปเยี่ยมได้ผัวเมีย ทั้งคู่ก็ต้องอยู่แยกกันนะมีผู้คุมมากวดขันให้อยู่กันคนละค่ายว่าคุณนะแผนเดินไกลคิดนะไปมันก็ยิ่งกลุ่มมาเดินตามผู้คุมมาไปไม่คิด ละคาย ทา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 
ว่าเดินตามผู้คุมโดยไม่คิดก็ละคายฝ่ายนางแก้วกิริยานั้นเดินมาพอดีเห็นคนละมากมีมามุงดูกันมากมายนางไม่กล้าจะเดาถึงเดินเข้าไปดูเห็นผัวเมียทั้งคู่ก็ไม่รู้ว่าใครคนตามมาเป็นพลัวแล้วมีตรวนใส่ขาดูคลับคล้ายคลับคลาว่าคุณแผนก็คล้ายยิ่งผู้นั้นก็คุ้นหน้าวางท่าเหมือนวันทองสงสัยมาตามมองตามไปอีกใหม่พอได้ยินแล้วก็ต้องหยุดคนเขาพูดกันว่าไอ้ตัวคุณแผนมาก็สมดังความมุ่งหมายจึงวิ่งแหวกแทรกคนว่าดันดนเข้าแดนไปกอดขาคุณแผนและเวนทองเขาไว้ไปกอดขาคุณแผนและวันทองเขาไว้ดูคุณแผนหรือก็มองดูวันทองหรือก็มัวท้องโตพ้นตัวลดลงมาต่ำใต้หน้าสมเพชล้นเหลือใส่เสื้อก็ขาดหลังโซรามรุงรังนี่คงมีโทษร้ายดูสูบผอมไปมากไม่เหมือนเมื่อจากวันนั้นเฝ้ารำพึงถึงทุกวันไม่ไหว
โอเอทา เอ ว้าวลำพึงถึงทุกวันและอยู่มายาวายคุณแผนก้มดูหน้า ดูหน้าว่าดูว่าขาดูข้างดูว่าคิ้วดูข้างเดิมไม่รู้ว่าใคร พอได้ยินนะสำเนียงก็จำมาเสียงได้ว่าแม่แก้วกิริยาคนที่พี่ห่วงใยกำลังจนคนแค้นอย่าโกรธแผนเลยน้องพี่ น้องพี่กำลังจนคนแค้นอย่าโกรธแผนเลยน้องพี่เกิดเรื่องไม่ดีจำมาคน ไม่ได้ดูเอาเถิดนุ่งผ้าขาดหน้าขาดหลังหมดเรือนหมดร่างแต่ยังไม่หมดเรื่องร้ายโทษฆ่าคนตายกฎหมายตามตูดมันจะสิ้นหรือจะสุดอยู่ในระหว่างสงสัยมันจะผ่อนจะผันเดี๋ยวคุยกันเถอะกับพี่รีบไปหาพระหมื่นศรีให้ช่วยเป็นเส้นเป็นสายให้ช่วยเป็นเส้นเป็นสายโปรดปรานเอยก็บอกให้ช่วยโปรดปรานแล้วก็พันพอ หนีร้อนมาพึ่งเย็นมันจะได้หมดเวรที่กระทำเขาไว้ ว่าแล้วก็ลากตรวน ก็ลากตรวนว่าชักชวนเมียมาแล้วเจ้าแก้วกิริยา ก็ตาม ไป จะท่าชา
ว่าแล้วเจ้าแก้วกิริยาหรือก็ตามไป ว่าเดินทางมาพักหนึ่งก็มาถึงหมื่นสี่พร้อมไปด้วยเสนีกันทั้งน้อยและใหญ่ขุนแผนแสนศักดิ์ก็ยื่นกลักใบบอกพระหมื่นสี่ก็รีบปอกเปิดกลักออกไป พิเคราะห์ดูใบบอกว่าเจ้าออกไปต่อติดเข้าหาพระพิชิตโดยสมัครใจ ว่าอ่อนน้อมยอมกายยอมถวายชีวิตยอมรับความผิดแล้วแต่จะอภัยหมื่นสี่ปลาใสถามไทยดูทวนทีพอ5 โมงตรงดีชวนกันมาทันใด ยกเท้าก้าวย่องเข้าท้องพระโลงเสนาก็ล้อมวงบังคมทูลถวายคุณแผนกลับมาหมื่นสี่นั่งอยู่ที่ข้างหนึ่งพวกเสนาตะลึงมองคุณแผนตาลายแต่คุณแผนก็ไม่สนสองคนกับหมื่นสี่นั่งเรียบเงียบชีรอเจ้าเวียงชัยใครจะมองกันอย่างไร ก็ช่างใครช่างเขาคอยฟังเรื่องของเราว่าจะเป็นกันอย่างไร
ค่อยฟังเรื่องของเราว่าจะเป็นอย่างไรจะกล่าวถึงทรงท่านองค์พระพันวษาอยู่ปลางรัฐจำรัดราเมื่อได้กำหนดเวลาพระสุรแสงแจ้งสีเสด็จอย่างที่ก็ประทับเสนาพากันกราบ และพากันกราบฝ่ายพระเจ้ากรุงไกรพระมื่นเสียก็บังคมว่ากราบก้มเกสีมากราบทูลมูลคดี มูลคดีว่าเอาคุณมาได้ได้ฟังคำมานำทูลก็อาดูลเดือดดาลเหมือนฟ้าผ่าต้นตาลจนยอดขาตายชิชักไอ้แผนก็มึงมันแสนเลกลมึงวิเศษเกินคนว่าฆ่าเขาก็ไม่ว่าใครถือดีว่ามีฤทธิ์จึงได้มาคิดก็กระบฏกูว่าขบฏกูเลี้ยงมึงดีมียศก็ยังมาคิดนะแยกย้ายว่ารักเมียไอ้ขุนช้าง และขุนช้างไปไว้ในกลางก็พนัดไอ้ขุนนั้นรามตามไปตัดนะมึงยังฆ่าเสียตายแล้วหลบมาลีหนีนาข้าว่าป่าเปิดเปิง เปิดเปิงเมียใจ ระเริงส่องสุ่มนะคนร้ายคิดนะแย่งแบ่งสมบัติมึงมากัดกระทั่งกู เอามึงมาเลี้ยงดูเอามึงมาเลี้ยงดูไม่เนรคุณกูเสียดาย
ว่าเอามึงมาเลี้ยงดูว่าเนรคุณละกูได้ตัดแล้วก็สาสะถามพระหมื่นสี่เจ้าเมืองใดวะมันดีจับตัวไอ้แผนได้ไอ้คนนี้ว่องไวควรให้รางวัลว่าเลื่อนยศให้สามคันถาม14,000ว่าใคร ว่าใครครานั้นพระหมื่นสี่อัญชุลีทูลว่าขอเดชะพระเจ้าค่ะนั่งกล่าวกล่าวใครขอเดชะพระเจ้าค่ะฟังกล่าวกล่าวใครตามคำบอกออกหมายขุนแผนไม่ได้ถูกจับเขาได้ไปสารภาพเอาเรื่องไปบอกว่ามีภัยขึ้นเหนือมุ่งหน้าเข้าไปหาพระพิจิตรเล่าความในอกเล่าความในอกไม่ปกปิดให้รีบส่งตัวไปขุนแผนให้สัจจะกันกับพระพิจิตรตามไปบอกมิได้บิดกันหรือเพนบายว่าหลักฐานนั้นก็แน่ทั้งขุนแผนและวันทองให้การถูกต้องมิได้ต่อเติมตายมันให้การถูกต้องว่าวันละทองเมียรักเสียทองมันและขันหมากว่าถูกต้องตามกฎหมายว่าถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่เมียทองข้างทางหรือพานางหลบหนี มาหยาบยามย่ำยียังสู่ขอผู้ใหญ่เอาเรือนหอมาตั้งไว้หนึ่งหลังช้างยังลืออยู่แย่งแย่งยื้อสมคบกับแม่ยายไปทับเชียงทองช้างก็มองแย่งเมียมิตรสหายหัวใจเหียแล้วยังหาเรื่องให้พระเจ้าแผ่นดินเสียเมืองยังไม่เท่าเรื่องเสียเมียคุณแผนร้อนเหมือนไฟเลียในเมื่อกูถูกใส่ร้ายเข้าเวรอยู่ในวังขุนช้างยังอิจฉาแกล้งระบุมุสาให้พระองค์เสือกใสมันบอกกล่าวกลั่นแกล้งว่าปีนกำแพงโดดหนีพระองค์ท่านพระพันปีจึงได้ขับขุนแผนไป
พระองค์ท่านพระพันปีจึงได้ขาบคุณแผนไปจะทูลให้ข่าวว่าพระไทยก็ห้ามไม่ให้อย่าเข้าเป้าต้องหลีกหลบศพเศร้าขาดที่พึ่งอาศัยว่าลาวทองต้องไว้วันไปใช้งานอยู่ในวังวายวุ่นเพราะคุณช้างน้อยเพื่อนชายผมแค้นใจมันนักจึงมารักวันทองตั้งแต่นั้นมันก็ปองยกทัพออกไปว่าแต่เมื่อตอนหัวที่ผมคิดจะหนีก็ไม่สู้แต่สุดนะรักสุดนะรู้สุดที่จะหลบไปทางไรและหันกลับมารับศึกไม่คิดนะนึกแล้วเรื่องหนีปันคอต่อตีเกิดฆ่ากันตายว่าคุณรามคุณเพชรถูกเด็ดเด็กคมดาบจะแต่คุณช้างหันกลับโดยไม่เข้ามาใกล้ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดรู้แก่โทษพระองค์ท่านไม่พอพระทัยขอให้ฟันย้อนผมเข้าในกองไฟ ชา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 
ไม่พอพระทัยขอให้ฟ้าละโยนผมข่าวกองไฟพระพันวสานลาสารให้อาจอันพระอุราโทษกูไปลงท่าไปลงโทษไอ้แผนได้ไม่รู้ใครใจดำมาฟังความข้างเดียวมาลงโกรธกลาดเกลียวขับมึงออกจากกรุงไกลว่าชิชะไอ้ช้างแม่ไอ้บางช่างยุใจเสาะเหมือนแตงสุกไอ้ที่มันละเสียใจแล้วจึงร้องประกาศมีพระราชดำรัสให้ผู้คุมรีบคัดเอากุญแจมาไข แก้โซ่พันธนาออกจากขาทั้งสองคนไม่ต้องห้อยไม่ต้องโหนกูจะตัดสินให้ว่าความตามคดีเหมือนเท้ามาลีเทวราชตรงดิ่งเป็นไม่ดัดไม่โอนเอียงไปข้างใดถ้าใครแพ้อาญากูจะฆ่าไม่ให้อยู่เย็บปากมันไว้ตะปูไม่ให้มันกินต่อไป
เอฮา ไว้เย็บมาปากมันด้วยตะปูไม่ให้มันกินนะต่อไปพระพันวษาทรงดำรัสพระองค์ก็ตรัสออกมาว่า และมาว่าต้องสอบสวนพิพากษาก็ให้มันสิ้นสงสัยก็แต่ที่มึงฆ่าผู้คนกูยอมให้พ้นนะก็คดีโทษกบฏนะก็ไม่มีก็โดยไม่ผิดนะกฎนะหมายก็ที่คุณช้างมันร่างฟ้องมันก็ต้องต่อต้านว่าสอบสวนทวนพยานร้อนไปถึงแม่ยาย ว่าแม่ยายก็เอามาว่ากันตามกฎนะตามบทพระอัยการให้สิ้นสุดทั้งสามศาลนั่นแหละจะสิ้นสงสัยใครจะชนะหรือแพ้คงรู้แน่ละครั้งนี้จะไม่ให้ถึงปีก็คงจะเสร็จนะความไปตรัสนะแล้วพระพันวษาก็เรียกหาพระหมื่นศรีไปตามคุณช้างมาเทียกูจะได้ถามไทยเยสีพระจันทร์หัวโจกมันก็เป็นโลกอยากรวย ว่าอยากรวยเอาตัวมา ว่าเอาว่าตัวมันมาด้วยจะให้มันมีรายได้พร้อมยายกอยยายสา พร้อมยายกลอยยายสาเป็นคนมาสู่ขอว่าไปเลยอย่าได้รออยู่ลำอะไร เอชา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 
ว่าไปเลยอย่าได้ล้อและนอรำไรพระหมื่นศรีสาวรักษ์ผู้มีศักดิ์ดีนาก็รับพระราชบัญชาที่พระองค์ตรัสใช้ออกมาสั่งตำรวจยามประจำอยู่ที่นั่นให้รีบไปสุพรรณเร่งลงเรือพายจงไปบอกขุนช้างมันและสีจันทร์ก็ให้มาพร้อมยายกลอยกับยายสาแม่สื่อทั้งสองสายพอมาถึงยังจุดเมืองอยุธก็ทยาไปรายงานหัวหน้าผู้เป็นเจ้านายว่าครานั้นตำรวจลงเรือตรวจประจำทางออกมาเชิญขุนช้างดังที่นายเขาใช้พอถึงบ้านขุนช้างก็แฝงร่างเข้ารั้วเขากำลังนั่งมัวอยู่ในสวนดอกไม้จึงเดินตรงเข้าไปทักทายว่าท่านขุนว่าอย่ามัวเดินวุ่นให้รีบไปไวๆตำรวจจับมาวันทองนางมีทองคำนามาอยู่ในอยุธยาแล้วนาย
มาอยู่ในอยุธยา แล้วนายคุณนาช้างฟังว่าทำหน้าตาตื่นเต้นนะว่าตื่นเต้นมาจึงพูดเล่นก็มาตั้งแต่เมื่อไรคนหน้าตามก็บอกว่าให้ฟ้าผ่าเธอหัวพี่อยู่ที่บ้านพระมุนศรีแล้วเอาโซ่เข้ามาใส่โซ่หวันทองเท่าแขนโซ่ขุนแผนก็เท่าขาผูกติดกันเป็นแมงดา เป็นแมงดาไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้เจ้านายไม่โปรดท่านลงโทษลงท่านนานเข้าจะถูกฟันเผาไป
เอชา เอชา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 
ว่าคุณนาช้างก็เสียใจเขาบอกเมียจะถูกฆ่า ถูกฆ่าว่ายืนมองร้องว่าโอ้กรรมที่ทำไว้อยู่กับพี่มีสุขไปเข้าคุกโดนฆ่าฆ่าไอ้แผนแล้วว่า อยากให้ตายเสียไวๆว่าไอ้แผนตายจะมีท่าทำไมมาฆ่าแม่วันทองมันน่าปวดก็ขมองมันโดนหวดด้วยท่อนไม้น้ำตาไหลใจลืม ใจลืมเดินลืมขึ้นเลือนเดินไปลืมมาขึ้นเลือนหัวลาน หัวลานแดงเป็นแสงเดือนก้าวขึ้นบันได ว่าก้าวยาวก้าวที่ก้าวอีกทีละสามชั้นบันไดลื่นเลยถลันตกมาดินทลายว่าหัวลานกระแทกดินคุณช้างก็ดินเป็นแมงดาไอ้สอนโดดเข้าคว้าคุณช้างก็ร้องเป็นควาย
เอชา
เอ เอทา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 
ไอ้สอนโดดไปคว้าคุณช้างก็ร้องเป็นควายพวกตำรวจก็หัวเราะคุณช้างก็ปั้นปึงกูเจ็บตัวก็เพราะมึงหัวเราะกูทำไม พวกตำรวจถอยห่างกำลังคุณช้างโมโห หน้าแดงเป็นแตงโมที่เขาพากันใหม่ๆมองดูหน้าหรือก็มานบนหัวร้านหรือก็เมลถ้าหากใครได้เห็นที่คุณช้างร้องไห้ร้องไห้ออกโฮเหมือนกับโชว์เชิญชวนไม่อายคนละทั้งมวลที่มาดูกันมากมายบางหัวเราะงอหายบางคนก็ได้แต่ยิ้มแง่พวกตำรวจยืนแลมองดูกันตาลายใครแลแกก็ว่ามีทั้งด่าทั้งดุ หันหน้าหมุนคุณคุบอกว่ามึงหัวเราะใคร
หันหน้าหมุนคุณครูบอกว่ามึงหัวเราะใคร หัวเราะใครตามมารวดก็รู้ใจคนร้องไห้โมโหอย่าไปล้อเดี๋ยวพาล้ออย่าไปหัวล้อเดี๋ยวพาล้อเราจะถูกขับไล่ว่าแล้วก็ร่ำราสั่งไว้ว่าวันพรุ่งนี้พร้อมกันบ้านหมื่นสี่ก็ในเวลาตอนสายว่าตอนสายแล้วย้อนลอยถอยหลังลงทางมาเป็นแถวหัวหน้าก็นำแนวมีทั้งลูกน้องและเจ้านาย ทา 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 ทา
ว่าหัวหน้าก็นำแนว มีทั้งลูกน้องและนาย ว่าและนายจะขอเท้ากล่าวถ้อยถึงยายกลอยกับยายสา พ่อรุ่งแสงสุริยาทั้งสองคนแล้วก็คุณยาย ว่าคุณยายมานั่งบนสนทนากันอยู่หน้าลานบ้าน ฝ่ายยายสาว่าแกพัน ฝ่ายยายสาว่าแกฟัน แล้วแกไปนั่งผิงไฟ เวลานั้นมีปลาไหลตัวใหญ่เท่าต้นยาง มีหูเหมือนช้างอยู่ในป่ากระชาย ข้าถือไม้ไปไล่ ไอ้ปลาไหลมันหัวเราะ มันก็เลื้อยมาไม่รอเข้ามาขับไล่ ข้าตกกระจายแต่ไหวดีว่าวิ่งหนีไปท่าน้ำ ไปเจอตะเข้นอนคว่ำ มีเขาเหมือนควาย ว่าเหมือนควายมันดุดำคล้ำคล้า มันฉุดข้าลงคลอง เอาไปลอยน้ำปองแล้วมันก็ดำหนีไป
ทา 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 ทา
ฝ่ายยายกลอยแกก็ว่า เออ อีสามึงฝันดี โชคมึงอาจจะมี ว่ามึงจะได้กับพ่อไม้ ว่าพ่อไม้ว่าเดือน 4 ปีโน้นจะมีคนมาขอ ฝ่ายยายสาว่าบ้าบอแล้วทำปากบุยบาย ว่าบุยบาย แก่กายจะตายห่า ใครว่ามันจะมาเอา เมื่อวานนี้ทิดเป่า มันมาชวนกูยังไม่ไป ว่าไม่ไป คืนวันนี้คุณนา ฉันจะพาไปดูหนัง ไม่ต้องออกก็สตังค์ เขาฉายที่โรงใต้ มีสมบัติเมตตา มิตรชัยบัญชาลือชื่อ เพชรราตัวลือ มันบอกว่าดีหลาย ว่าดีหลาย ตกลงทั้งสองรา แต่ไม่พาไปโรงหนัง ไปนอนโรงแรมชั้นล่าง เสียจนสลบไสล ตีนชามือชา กลับมาตอนเช้า ตามใจทิดเป้ามันพาไป ว่าตามใจทิดเป้าก็มันพาไป คุยกันละเฮฮา ทั้งยายสายายกลอย ต่างคนก็ต่างฝอยด้วยกันทั้งสองฝ่าย ขณะนั้นละตำรวจก็เดินตรวจมาในรั้ว ได้เดินตรวจมาในรั้ว ฝ่ายยายกลอยแกก็กลัว แต่ก็ยังอยู่ไกล แกหดเข่าเท้าศอก ร้องบอกว่าอีสา ตำรวจมันเข้ามานั่นมึงเห็นไหม ฝ่ายยายสาหน้าเสีย วิ่งเตี้ยไปข้างเตา ร้องเรียกอีสาว อีห่านี่นอนตื่นสาย